ขอกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนในเพลงที่ชื่อว่าเทพธิดาดอยครับ
มวลทวันป่าใบเขียว คดก็เกลียวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ผูกมัดชาวว่ายแหวกน้ำใส วนเวียนไปภายในสายวารี มวลบุพชาตานั้นเฮางาม และสองความแสตามหินทุกก้อนมี สาวแมวแฉลมแก้มสดสี กายใจพี่ให้ชาเชื้อชาติไทย ดวงหนาขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนรักโสภาสมสเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยามเยืองเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าภัย ดุดไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามร่างเขาครอบครอง สาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจ ยืดมันแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปอง รักเขาล้นใจ อ่านอานุภาพความ แท้นับประจับรักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันจิตของชีวัน แมวกับนกไทยฉับฉันหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมัน ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา ขอบคุณค่ะ
สนุกสนุกผ่านไปเรียบร้อยนะครับกับเพลงเทพธิดาดอยผลงานเพลงต่อไป